ที่ไม่เหมือนเขา ไม่ใช่ตัวเมียนะ
สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องพลายบุญส่งน้องธันวาเฮาครับ วันนี้ เป็นพี่เลี้ยงครับหนึ่งวันครับ เล็กน้อยครับ
<laughs> ถึงมาเฮ็ดหยัง
เออ เอา
มายัง สวัสดีครับ มาพบกันแล้วนะครับในช่องพลายบุญส่งน้องธันวา
พูดดังๆหน่อย
พูดอะไร
<laughs> อันนี้คุณมาทำอะไรครับ ฮะ คุณคุณมาทำอะไรครับคุณสี
เรียกคุณเง
ฮะ คุณอะไร
มาเรียกคุณเง
คุณแง่ คุณมาหาคุณแง่แล้วครับ
หาไม่เจอ
<laughs> เพิ่งครับพี่น้องนี่มาหา อีหยังล่ะเขาเอิ้นอีหยังเลย
คุณเน่
เขาเรียกอะไร
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ฮะ
ไม่รู้
คุณคุณอะไรนะ
คุณเน่
คุณแง่ไหนจับจับมาขึ้นมาดูหน่อย จับมาขึ้นมาดู ครับ ครับ ฮะ นี่นะ อ๋อ เขาเรียกว่าด้วงตัวนี้
ดวงที่ไหน
เอ้า
ดวงมันต้องเป็นเรื่อยๆสิ
อันนี้มันเรียกอะไร
ดวงมันต้องไม่มีขา
ด้วงมันต้องมีขาอ้าว นี่ไงก็เรียกด้วงไง
ด้วงที่ไหน
นี่ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับ นี่ครับพี่น้องมาหาไอ้แม่งอันนี้แหละครับด้วงครับแม่งข้ามครับ อยากได้ครับ อันนี้ก็อ้อยเอาถือ ไปไปหาอีกไสนี่ครับคุณซีครับ
ไม่ได้หาซื้อ
เอา ฮะ ไม่ได้ไปหา เฮ็ดจังได๋ไปไปหาเรามันบ่พอบ่
หาไม่เจอ
<laughs> ตาตีพอละวะหาบ่พอ
เอาเข้าฟิตเตอร์เหมือนกันเลย
หืม เรา เราได้มาได้จังไดนี่
ซื้อเอา
ซื้อเอา
หาอย่างเก่ง
ฮะ หาอย่างดีเลยนะ
หาไม่ได้หา
อ๋อไปซื้อเอา กี่ได้ได้ได้ยักตัวนี่ได้กี่ตัว
อ่าสิบห้า
เอานับนับได้เอาก่อนมันได้กี่ตัวเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อันนี้สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเอาหายไปไหนอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันสิบสิบเจ็ด
นับดีป่ะเนาะมันเยอะเลย นับไหม มันอยู่ข้างล่างก็มีเออ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม ไหน เสียบสิ เสียบสิ หนึ่งสอง สามสี่ห้า
เอาละครับนับแล้ว
หก
นับบ่ได้ยักเทีย
เจ็ด
ได้เรียนมาไหมนี่
แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้า มีสิบเก้า
เออ ได้เยอะไหม
เยอะ
พอใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
ไม่ต้องหาต่ออีกใช่ไหม
ไม่ต้องหาอีกแล้ว
เออกลับบ้านได้ใช่ไหม
เหนื่อย เหนื่อยกลับบ้านได้แล้ว
เออกลับบ้านได้แล้วกินข้าวอิ่มหรือยัง
กินอิ่มแล้ว
กินข้าวกับอะไร
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลา
ปลากับซูชิข้าวเหนียว
แล้ว เสี่ยวไปเห็นยังนี่
ไปเลย
ฮะ
เอาไปเล่น
เอาไปเล่นพอเล่นเล่นเล่นเสร็จจะไปทำอะไร
อ่ะ
<laughs> ฮะ
ทอดกรอบเลย
ทอดเลยบ่
ถ้า
<laughs>
เหลือของใจไว้
ฮะ
ของของใหญ่ที่ของใหญ่ที่เหลือนะเอามาแต่แต่ของที่เล็กที่สุดเอาไปทอดหมดเลย
อ๋อ <laughs>
เอาของเอาของเล็กสองตัวที่ไหน
อ๋อ ไม่มันทอดไม่ได้สงสารมันต้องเอาไปเลี้ยงก่อน อืม ซื้อมาให้ตั้งเยอะ ต้องเลี้ยงก่อนนะครับนะครับ คำเบนครับอยากได้ครับ พามาครับ หาแล้วครับพี่น้องหาว่าพอครับเลยเห็นเด็กน้อยอยู่บ้านครับ เขาหาไว้ครับเลยไปซื้อเขามาครับพี่น้อง นี่ครับ มากับทันสีของเฮาบ่คือครับพี่น้อง บ่ได้กินนะครับ ครับ อันนี้ก็ข้าวที่เฮาเกี่ยวมาครับพี่น้อง ที่เกี่ยวมาก็ตากไว้อยู่นี่นะครับ
มาถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้หลังจากที่ไปหา ไอ้แมงแมงยังติด
แมงอะไรนะ
มันกินนูน
ไม่ใช่แมงอะไรที่พูดอ่ะ
แมงกีนูนที่ไหน
ไม่แมงอะไร
มันรู้
แมงงา
อะไร
แมงอะไรนะ
ต้อง
คุณแง่ หลังจากที่เราไปหาคุณแง่ของท่านสีมานะครับ นี่ <laughs> พี่เลี้ยงเด็กนะครับเด็กอยู่กำในกำมือของเรานะครับสองคนเราจะทำอะไรก็ได้นะครับวันนี้ครับ
ทำอะไร
แต่เราเป็นครูนะครับวันนี้ แค่นี้ดี
อืม
มาลีมาลอสีดา
มารีมาลสีดู
สีดาสีดูอะไรโหดิใส่ เร็ว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนั่น
อืม
นี่นี่
อืม
เออ ครูอะไร
ตูเตอร์
ครูเต้ยเป็นยังไงบ้างใจดีไหม
ลาย
ร้ายยังไง ฮะ
กระดิก
ฮะ คุณเต้ร้ายยังไง
แล้วก็ เด็ก
ฮะเอาพูดดีๆพูดดีๆ
ไม่รู้
ใจร้ายหรือใจดีล่ะ
เขียนเลย
ไร
ใจร้ายเออเขียนดีๆ เร็ว
ไม่เขียน
วันนี้จะมาอยู่กับอาจารย์เตยครับ
อ่าเจอครับ
สอน การบ้านนักเรียน
ครับนักเรียนโคงครับ นักเรียนปออะไรแล้ว
อ๋อ คุณครูต้องรู้ปอดิ
ไม่รู้อ่ะคุณครูไม่ได้ไปเรียนเนาะคุณครูอยู่ที่บ้านไงเอาดิเขียนดีๆ เด็กชื่อเด็กชายอะไรบอกเขาก่อนอ่ะ
เด็กชาย
เด็กชายอะไร
เด็กชายรัชชานนท์รับมา
อ่าพูดดี
ผมอยู่อยู่พูดดีๆพูดดีๆ
พูดดีๆแบบโอ้
เด็กชายอะไร
เด็กชายรัชชานนท์รับมา
เอออยู่ชั้นปอะไร
เอาคุณครูต้องรู้สิ
<laughs> โอ้คุณครูไม่รู้เลยยังไงครับ โอ้
บอกเขาก่อนให้รายงานตัวไง อยู่ชั้นปอะไร พูดดีๆพูดดีๆปหนึ่งเออปหนึ่งครับเดี๋ยวเนาะ
เอ
เร็วๆ
อันหนึ่ง
เออ เอาเขียนเขียน
เขียนดีๆนะวันนี้ เขียนไม่ดีโดนนะ
โดนนะสี คัดไทยนะครับวันนี้คัดไทยนะครับอยู่กับคุณครูนะครับ เร็วๆ เขียนสวยๆ
เขียนดีๆแบบ
อ่านด้วยอ่านด้วยเขาอ่านว่าอะไร
ไม่รู้
มาลี
มาลี
มาโล
มาโล
สีดา
สีดา
เออเขียนสีดาด้วย
อ่า
นี่สีดาเนี่ยเขียนตรงนี้ซออีสีน่ะ
สีดา เราอาลา
เออเขียนดีๆเร็วๆ โอ้ เฮ้ยไม่เอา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 ถ้าเขียนอย่างนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่
อย่าลุกอย่าลุกไหนสิ
เขียนเล่นแล้วนี่
ก็
อย่าลุกไหนสิ
หืม
สีมันกินยังลุกเลยนี่ เอ้า
ทีนี้คือ
เขียนดีๆสี
เขียนให้มันตรงบรรทัดวะ
เอาเขียนให้ดีๆซอเสืออาสีมันเขียนคืออยู่ เดี๋ยวถ้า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 เขียนมันสวยแสดงว่าชอบไอ้อันนั้นเด้อที่ที่พี่บอกอ่ะ
เลี้ยงอยู่ตรงนี้
ชอบไหมล่ะ
ไม่
ไม่ชอบก็เขียนดีๆอ่ะเขียนหยับหยับมาอีก หยับหยับมาทางนี้น่ะ เออเขียนดีๆซอเสือหยับหยับมาทางนี้เออเขียนซอเสือเออ
แค่จุดได้หรอ
ไม่ไม่ต้องจุดเขียนซอเสือเลยเขียนสวยๆขอดหัวมันสวยๆน่ะ
อืม
เอออู้มันเขียนงามอยู่ที่ ดูอ่ะ อู้นั่นน่ะมันเขียนบ่ออกเลยวะ มันเขียนบ่ออกจากศิลป์เลยวะสีวะอู้มันเขียนคืออยู่เอ้าเขียนนี่
อืม
สระอีน่ะสระอีน่ะสี
มาดูคุณครูกับนักเรียนนะครับ
โอ้ผมยอมอยู่หรอกครับพี่น้องผู้ใดเป็นคู่ใดผม ยอมรับอีก ผมยอมอีหลีผู้ใดเป็นคู่ไอ้เด็กเรียนใดนี่ครับ คือสิมีความอดทนหลายนะ
คู่ คู่คู่คู่เล็กหน่อยนะ
น่าที่เออคู่เด็กหน่อยไหมป้อนปหนึ่งปสองนี่ไหม
เออมันต้องมันต้องมีใจรักกันเนาะ
เนาะ
อืม
อู้สุดยอดสุดต้องมีจรรยาบรรณในความเป็นคู่นะทีเนาะ
มันเฮ็ดอาชีพเออ อืม
บ่ว่าแต่สิเป็นลูกเพิ่นลูกโตมันก็ต้องฮักเนาะที
เอาเขียนว่ะโอ้ย
น่ะเบิ่งนี่แล้วเบิ่งอ่ะเด็กน้อยเฮา เขียนดีๆโว้ย
อืม
สี
อะไร
เขียน เขียนเขียนเสร็จหรือยังไหนถ้าเขียนเสร็จแล้วก็มาเอาตรงนี้นี่ เออนี่สีสี
ไหนไหน
มาลีถือมาละกอมารอสีดาเอาไป เร็วโว้ยสี
เขียนว่าไม่พาไปดูเอาอะไรเลยปล่อยปล่อยทิมให้หมดเลย
เออ เออที่เขาปล่อยไอ้คุณเงออกไปเลยเอาไหมล่ะ ฮะเออถ้าเราเขียนดีๆ
เขียนเขียนเขียนก่อน
เขียนดีเลย
อะไรอยู่ตรงไหน
นี่มาลีมาถือมาละกอ มีแต่สระอาสระอาเลยเด็กเล่นเนียงแบบเอาแค่นี้
อืม
มาดีถึงว่าแล้วก็ดี
เออแล้วลูกแล้วลูกเขียนดีดี สีอันนี้พ่อแม่ไอ้
ไหน
พี่เล็กแกไปแห่งานนะครับพ่อแม่ของน้องเบนนะครับอยู่กับเรานะครับสองสามคนนะครับ แล้วจะเกิดวันนี้เราจะฆ่าเด็ก เราจะทำร้ายเด็กนะครับวันนี้ครับ มาลี ถือมะละกอมารอสีดา เบิ่งว่า โอ้ย่อมมาละพี่น้อง ผู้ใด คือว่า ผู้ใดสอนนิดหน่อยได้
เออเขียนเขียนเออสระอี
เออสระอีเด้อ
สระอีข้างบนน่ะเออ
เอ๊เขียนเขียนดีๆสระอีเนี่ยรอเรือน่ะ
เออเห็นเห็นเห็นเส้นนั่นน่ะเส้นนะเขียน
รอลิงอ่ะเออเขียนอย่าให้มันข้ามเส้นอ่ะ
เขียนอยู่ในเส้นวะ เออ เออสระอีที่นี่
เอาเร็วๆเขียนสระอีด้วยสีเขียนดีๆนะ
จะอีกเหรอ
อืม
อืม เออ
เออ
ภาษีนะ
ถือถือทอทุงก่อน ถือมะละกอ เออถือ
เอออย่าหัวเราะว่ะอุ้ยเขียนดีๆว่ะ
อย่าหัวเราะตั้งใจหน่อยคุณครูสอนอ่ะ
เออ
ก็เรา ละโกงหัวเราะเลย
อืม ถือ เออนั่นแหละ ก็อ่าง
อาอี
เออ
อี
อุ้ย
มามามะละกอ มะ สระอะสองตัว
เออเขียนได้อยู่ตัวนี่
เออสระอะนั่นแหละ <laughs> สระสองตัว มะละโอ้มันเขียนคืออยู่นั่นอึ้งอ่ะ เขียนงามอยู่นั่นกอกกอไก่ออ่างน่ะ
ก็ไก่เออ
เออ
ก็อ่างเออ
มันจะขอดไปอะไรตรงนั้นล่ะ เออ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึง มารอสีดามามาเนี่ยเขียนตรงนี้เออมามาเนี่ยเออ เออมารอ
สออีสีดออาดา
มารอสีดาเออเขียนดีๆเร็ว
สีโด
เร็วเร็วจะพาไปอันนี้เร็วจะพาไปอันนี้ขั้วอันนี้แล้ว หิวข้าวแล้วเที่ยงแล้ว
เขียนเร็วพาไปกินข้าวแล้ว
เขียนดีๆแล้วเร็วโอ้
แล้วก็มัน
มามารอนะ
มันนั่งแบบนี้ข้างนอก
ครับก็ให้ อาจารย์กับลูกศิษย์เขาเถียงกันไปครับ
เดี๋ยว นี่ด้วยครับพี่น้อง มารอสีดา เอ๊ะเขียนเขียนจากตรงนั้น สีดา
นี่ครับช้างของเราก็ กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตอนเที่ยงนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับ กินน้ำ นี่แดดออกได้สองวันแล้วนะครับหลังจากที่ฝนตกทุกวันเลย พื้นที่บริเวณนี้ก็ เริ่มกลับสู่สภาวะปกตินะครับจากที่ฝนตกหลายวันแล้วก็ แฉะมากนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าแดดร้อนมีลมครับมีลมลมหนาวนะครับ ลมหนาวเริ่มมา ตอนกลางคืนอากาศหนาวนะครับ ครับยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้รอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่า เราจะ ไปถ่ายอะไรนะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ